โอ้สวัสดีค่ะ วันที่ฉีดวัคซีนเข็มที่สามไปไหนไม่ได้ ต้องนั่งกินนอนกินนี่ ลูกจริงๆสตรอเบอรี่ใหญ่เบ้อเร่อเลย แฟนเตรียมซื้อไว้กิน โอ้ยปวดเมื่อยไปทั้งแขนเลยค่ะ นี่ ขับรถไปกินไปค่ะ <laughs> ฐานะเป็นคนไข้ค่ะ ฉีดวัคซีนเข็มที่สามค่ะ รู้สึกอาการไม่ค่อยดี ปวดแขนไปหมดเลยค่ะ แขนที่ฉีดน่ะ เมื่อวานก็ว่าดีหน่อย กินยาไปแล้ว กินยาแก้ไข้ ลูกจริงๆอ่ะสตรอเบอรี่ ใหญ่มาก นี่สตรอเบอรี่ญี่ปุ่นนะคะ ใหญ่มากเลย แฟนบอกว่ากินแก้ไข้ดีเหมือนกัน ต้องไปรับพี่สาวก่อน รับพี่สาวไปสวน แฟนพี่สาวก็ยังไม่ตื่นมารับ อร่อยดี สองลูกก็อิ่มแล้วค่ะ โอ้ย เมื่อคืนนอนปวดปวดเมื่อยเมื่อยไปทั้งตัวฉีดวัคซีนเข็มที่สามนะ คิดว่าจะแย่ซะแล้ว คิดว่าจะลุกไม่ขึ้น พอมาตอนเช้าลองออกไปเดินดู เดินดูนั่นดูนี่ดูสวน ดูสวนดูเฮาส์ขับรถไปส่งพี่สาวไปโน่นมานี่มาแข็งแรงดีนะ ขาที่เคยเจ็บเอ้าวันนี้รู้สึกว่าหาย รู้สึกกระชุ่มกระชวย วัคซีนเป็นเหตุเนาะกินจริงอ่ะลูกใหญ่ๆสตรอเบอรี่ลูกเบ้อเร่อเลย แฟนซื้อมาเตรียมให้บอกเผื่อพรุ่งนี้ลุกไม่ขึ้น ไม่เป็นไรค่ะ กินได้เลย เที่ยงแหละกินมีแรงทำงานต่อ คนอื่นเขาไม่สบายกันนะ เจ๊เป็นอยู่ครึ่งคืน แต่ตอนเช้ากินยาแก้ปวดหัว หรือว่าเป็นเพราะแก่แล้วก็ไม่รู้นะ เพราะว่าคนแก่จะไม่ค่อยแพ้วัคซีน สองเข็มฉีดไฟเซอร์มาสองเข็ม แต่เขาบอกว่าไฟเซอร์มัน กลัวจะกันโรคใหม่ไม่ได้ ก็เลยฉีดเป็นอะไร โมโดนาหรือโมดูนาอะไรนี่สักอย่างนึงเนี่ยนี่แหละค่ะ ไม่ค่อยเข้าใจ ชื่อยี่ห้อยา เพราะว่าประเทศญี่ปุ่นกับประเทศไทยก็จะเรียกไม่เหมือนกันค่ะ ภาษาอังกฤษเขาจะกล้ำทันที ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยนะ เขาจะมีลุมีโตะมีอะไร ภาษาอังกฤษก็ยัง L ก็ L ลู M ก็ M หมูอ่ะ ลูกหวานมาก อร่อยดี อิ่มหนำสำราญทำงานได้เลยค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ใครถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจ๊วานด้วยค่ะ กดติดตามเจ๊วานด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ